ล่าสุดเตรียมอนุมัติเงินช่วยเหลือบัตรคนจนรายเก่า รีบฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทั่วประเทศนะคะก็มาพบกันในวันที่ 18 มีนาคม 2565 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ สืบเนื่องมาจากข่าวสารการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เสนอข่าวสารไปบ้างแล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามข่าวสารความคืบหน้าหรือพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าที่ยังไม่ทราบสำหรับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะก็เตรียมรับฟังข่าวสารรายละเอียดในคลิปไปพร้อมๆกันค่ะซึ่งก่อนรับฟังก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วการละสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะติดตามข่าวสารความคืบหน้าเกาะติดสำหรับเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็แน่นอนว่าทางรัฐบาลนะคะได้มีการช่วยเหลือตลอดเลยนะคะซึ่งมาตรการใหม่นะคะประชุมไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 17 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะมาจากหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ที่มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมกบง.นั้นได้เห็นชอบนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะซึ่งเป็นการช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนั่นเองเพิ่มเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผู้มีรายได้น้อยโดยได้มอบหมายให้กรมธุรกิจพลังงานนะคะหรือทผ.จะทำขอรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ.
สืบเนื่อง
2565 งบกลางรายงานเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 2,200,000,000 บาทขออภัยทีนะคะเพื่อใช้สำหรับมาตรการบรรเทาผลกระทบในราคาก๊าซ LPG นั่นเองค่ะทั้งนี้การยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะสำหรับก๊าซ LPG แก่ผู้มีรายได้น้อยนั้นผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีก 55 บาทนะคะก็จะได้รับเงินเพิ่มเป็น 100 บาทนะคะซึ่งก่อนหน้านี้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับเพียงแค่ 45 บาทต่อ 3 เดือนนะคะซึ่งก็อนุมัติแน่นอนนะคะสำหรับมาตรการใหม่นี้นะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่มนะคะย้ำว่าจะได้รับเงิน 100 บาทต่อ 3 เดือนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้ส่วนลดตรงนี้อยู่แล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากสอบถามนะคะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารสำหรับการแจกเงินสวัสดิการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ